ยามบ่ายค่ะ FC ที่น่ารักนะคะ วันนี้ทรายก็มีงานสวยๆ ซึ่งเป็นงานห้าตะกอทอยกดอกเนื้อนิ่มมากๆค่ะ วันนี้ทรายก็ไปหาคุณยายที่บ้านแกบอกว่ามีงานที่สวยให้ทรายมาทำคลิปให้หน่อยวันนี้ทรายก็ได้ไปแล้วก็เอามาเพิ่มเติมที่บ้านบางชิ้นงานก็จะไม่ชัดเจน ก็เลยต้องเอามาถ่ายใหม่นะคะ มีแต่งานที่สวยมากวันนี้ทรายลดราคาพิเศษเลยเนื้องานสวยมากเป็นงานที่จับแล้วนุ่มนะคะน่าสวมใส่มากๆเป็นหน้านางนะคะ แต่ว่าไม่มีชายคลุยก็จะมีอยู่2ชิ้นนะคะ บางชิ้นก็ไม่มีนะคะ แล้วแต่จะเลือกเอาราคาบอกได้เลยนะคะว่าสุดๆไปเลยแค่ 3,650 บาท เท่านั้นนะคะทุกชิ้นงานเลยลดพิเศษ จากแต่ก่อนทรายก็เคยขายประมาณ 3,900 บาทนะคะ ตอนนี้ 3,650 บาทเท่านั้นนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็นผ้าไหมมัดหมี่5ตะกอทอยกดอกนะคะ ท้องผ้านั้นก็จะเป็นลายมะเขือประยุกต์นะคะ งดงามมาก มีเชิงบนเชิงล่างที่แปลกนะคะ แต่ไม่มีชายคลุย เนื้องานสวยมากค่ะ นิ่ม ท้องผ้านั้นก็จะออกสีทองสีเหลืองสีแดงแล้วก็มีสีเขียวตัดเป็นโคมนะคะ เชิงบนเชิงล่างงดงามจริงๆ เป็นลายที่แปลกนะคะ สนใจทักทายมาได้เชิงนั้นก็จะมีสีเขียวแล้วก็จะมีสีแดงเหลืองนะคะ ดูแปลกดูสวยเก๋มากๆค่ะ มีเชิงบนเชิงล่างนะคะ เชิงก็จะมีความงดงาม จะไม่เหมือนชิ้นอื่นนะคะ มีโคมแล้วก็จะมีสีสันที่ออกสีแดงสีเขียวแล้วก็สีเหลือง ส่วนเชิงล่างนั้นท้องผ้านั้นก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ งดงามมากๆค่ะ สีสันสดใสและเป็นงานที่ดูแล้วคลาสสิกมีเสน่ห์มากๆค่ะ ส่วนหน้านางสวยงามมากๆ ดูเก๋ดูไก่ดูอลังการงานสร้างมากๆเลยนะคะ ความยาวมาตรฐานนะคะ1คูณ2เมตร ทักทายมาได้นะคะน่าจับจองน่าครอบครองมากๆเลยนะคะชิ้นที่2ค่ะก็จะเป็นลายแหวนเพชรนะคะ มีเชิงบนล่างมีหน้านางไม่มีชายขลุ่ยนะคะท้องผ้านั้นก็จะเป็นสีเม็ดมะขาม ลายแหวนเพชรนะคะ ชิ้นนี้เชิงบนเชิงล่างที่งดงาม แต่ว่าไม่มีชายขลุ่ยนะคะ เนื้องานแบบเดียวกันก็มาจากที่เดียวกัน ความยาวมาตรฐานนะคะ1คูณ2เมตร เนื้องานนิ่มน่าสวมใส่ ใครที่ยังไม่มีลายแหวนเพชรก็น่าจับจองนะคะ เป็นลายที่เป็นมงคลด้วย เนื้อนิ่มสวมใส่สบายนะคะ ย้ำแล้วย้ำอีกเพราะว่าสัมผัสแล้วรู้สึกได้ค่ะ งานที่สวยแล้วก็มีคุณภาพงานปราณีต ส่วนหน้านางนั้นงดงามอลังการทุกชิ้นงานเลยนะคะ ทักทายมาได้โปรพิเศษราคาเดียวกันหมดเลยนะคะ ชิ้นที่ 3 ก็จะเป็นลายใบไม้นะคะ ท้องผ้านั้นก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ เนื้องานก็สวยเช่นกัน มีเชิงบนเชิงล่าง หน้านางแต่ไม่มีชายครุยนะคะ เนื้องานสวยเช่นกัน ความยาวมาตรฐานเท่ากันนะคะ วันนี้มาแบบชุดเดียวกันเพียงแต่ว่าคนละลายนะคะ เชิงบนล่างนั้นก็จะเป็นลายบายสีนะคะ งดงามแล้วแต่ว่าใครจะชอบชิ้นไหนนะคะ ทักทายมาได้เนื้องานแบบเดียวกันแล้วแต่ว่าใครจะชอบลายไหนนะคะ งดงามทุกชิ้นงานเลยนะคะ ความยาวมาตรฐานนะคะ1คูณ2เมตร เช่นเคยจ้า ชิ้นที่ 4 ก็จะเป็นลายหน้าเกี้ยวนะคะ เนื้องานสวยเช่นกันนิ่มค่ะ แล้วก็มีเชิงบนล่างไม่มีชายคลุยนะคะ มีหน้านางที่งดงาม ท้องผ้านั้นก็จะเป็น สีเม็ดมะขามนะคะ บนท้องผ้าก็จะมีลายหน้าเกี้ยวงดงามเช่นเคย งดงามที่หน้านางนะคะ อลังการจริงๆ สวยมากๆค่ะ ทุกชิ้นงานก็จะคล้ายกันแต่ว่าใครชอบลายไหนนั้นก็เลือกเอานะคะ ไม่แพงค่ะ 3,650 บาท เพราะว่าใช้ไหมเกรดดีเนื้อนิ่มมากๆค่ะ เนื้อนิ่มมากค่ะ น่าสวมใส่สามารถเป็นผ้าคลุมไหล่ก็ได้ นุ่งก็ได้ ห่มก็ได้ ไปไหนสามารถพับเก็บใส่กระเป๋าไปได้ เพราะว่าเนื้องานนิ่มไม่หนักจนเกินไป สารพัดที่จะใช้งานกับร่างกายเราได้นะคะ งดงามจริงๆ ส่วนความยาวนั้นมาตรฐานทุกชิ้นงานนะคะ สายก็ไม่ได้เขียนเพราะว่าทุกชิ้นงานมาตรฐานเดียวกันนะคะ ทักทายมาได้ค่ะ ชิ้นนี้ก็สวยงามอลังการจริงๆค่ะ ลายลูกกานะคะ เป็นงาน5ตะกอเช่นกันมีเชิงบนเชิงล่าง เชิงบนล่างนั้นก็จะมีการตีเส้นด้วย เนื้องานหนาแน่นมากๆค่ะ และก็เป็นสีที่ดูคลาสสิกนะคะ ชิ้นนี้ก็จะมี2อย่าง มีแบบหน้านางชายขลุ่ยกับแบบที่ไม่มีชายขลุ่ยนะคะ แต่ว่าทรายให้ราคาเดียวกันหมดเลยนะคะ ง่ายดีโปรโมชั่นพิเศษราคา 650 บาทนะคะ มีชายขลุ่ยด้วย มีให้เลือก2อย่างเลยนะคะ เพราะว่ามา2ชิ้น ชิ้นหนึ่งมีชายขลุ่ย อีกชิ้นหนึ่งก็จะไม่มีชายขลุ่ยนะคะ เนื้องานเดียวกันค่ะ สวยงามมากๆ ท้องผ้านั้นก็จะเป็นน้ำตาลเข้มนะคะ ทักทายมาได้ใครอยากได้งานสไตล์แบบนี้นะคะ ความยาวมาตรฐานนะคะ1คูณ2เมตรกว่าสำหรับหน้านางที่มีชายขลุ่ยนะคะ แก้ไขนิดหนึ่งนะคะ ท้องผ้านั้นก็จะเป็นสีแดงนะคะ แดงอมส้ม ดูสวยนะคะ ไม่ได้จัดจ้านนะคะ เมื่อกี้สายบอกว่าสีน้ำตาลเข้มออกสีแดงอมส้มนะคะ งดงาม เนื้องานหนาแน่นมากๆค่ะ ชิ้นนี้มีน้ำหนักนะคะ ดูแปลกกว่าชิ้นอื่นๆนะคะ ทักทายมาได้ค่ะ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 다.
ชิ้นที่ 6 ก็จะเป็นลายมะเขือประยุกต์นะคะ ชิ้นที่ 2 ชิ้นนี้ก็กำลังเอาชายไปพันอยู่นะคะ เนื้องานสวยเช่นกัน ความยาวมาตรฐานนะคะ1คูณ2เมตรกว่า เพราะว่ามีหน้านางชายขลุ่ยนะคะสายก็จะขายในราคาเดียวกันนะคะ 3,650 บาท สนใจชิ้นไหนทักทายมาได้ ชิ้นนี้ก็งดงามอลังการเช่นกันนะคะ มีเชิงบนล่าง หน้านางที่งดงามจริงๆเลยนะคะ เนื้องานนั้นก็สวยพริ้ว วันนี้สายก็ราคาโปรพิเศษเลยนะคะ ไปบ้านคุณยายสำหรับชิ้นนี้ก็จะมีหน้านางชายขลุ่ยด้วย แต่ว่าก็ขายในราคาเดียวกันหมดเลยนะคะ ไปถึงบ้านคุณยายก็เอาแบบราคาที่ลดพิเศษสุดๆ โดยไม่ต้องต่อเลยนะคะ เนื้องานสวยอยู่แล้วค่ะ เป็นงานที่มีคุณภาพดูเชิงสิคะ เชิงงดงามมากๆ และก็หน้านางก็อลังการทุกชิ้นงานเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูชิ้นสุดท้ายต่อค่ะ ชิ้นนี้ก็กำลังเอาชายไปพันอยู่นะคะ ทักทายมาได้สนใจ มีชายขลุ่ยก็ราคาเดียวกันนะคะ ง่ายดีค่ะ ชิ้นที่ 7 ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายนะคะ ชิ้นนี้ก็จะเรียกว่านาคน้อยล้อมโคมนะคะโทนสี ออกม่วงๆสีเม็ดมะขามออกม่วงด้วยนะคะ ดูสวยดีนะคะ แล้วก็มีเชิงบนเชิงล่างจะไม่เหมือนชิ้นอื่น เชิงล่างงดงามค่ะ ดูเป็น โคมเล็กๆสีทองนะคะ ล้อมด้วย สีแดงข้างในนะคะ สวยงามมากส่วนหน้านางนะสีทอง สีแดงโอ้งดงามเช่นเคยนะคะ แต่ก็จะมีความพิเศษตรงเชิงจะไม่เหมือนชิ้นอื่น งดงามมากๆค่ะ เนื้องานสวยเช่นกัน ความยาวมาตรฐานนะคะ1คูณ2เมตร เป็นลายนาคน้อยล้อมโคม โคมข้างในนั้นก็จะมีสีเขียวสีแดงนะคะ ท้องผ้าก็งดงาม เนื้องานนิ่มสวมใส่สบาย อยากได้ชิ้นไหนทักทายมานะคะ อาบน้ำยาทำนิ่มส่งฟรีนะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมมากๆจ้ะ